เลยเนี่ย
เข้าซ้ายเข้าซ้ายเดินซ้ายเดินซ้ายหากูเดินซ้ายหากูเดินซ้ายหากูอัดตูดไปอัดตูดไปไหนโบนนำขึ้นไปไหนโบนนำขึ้นไปนำขึ้นไป วัดวัดหน่อยวัดหน่อยดิวับดิวับ เติมมาเติมมาเติมมาไหลเข้าไปไหลเข้าไป
มาเลย
ขึ้นไปขึ้นไปแม่น้ำเบ็ดแม่น้ำเบ็ดรัวเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ตอนได้ขึ้นไปเดินขึ้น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 มาไปวอไปขึ้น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 ไปยืนฟรียืนฟรียืนฟรีตรงกูยืนฟรีตรงกูยืนฟรีตรงกูยิงไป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 หันเบิ้ลไป
ลงภูมาลง
ภูมาขึ้นหน่อยแม่น้ำเบ็ดไปแม่น้ำเบ็ดไปภูมาขึ้นเยอะ
ไล่ตีอยู่กูไล่ตีอยู่แมสด้วยตีด้วยข้างบน
ไปขึ้นไปได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
มึงเจอพลังไฟวอล
โอ้ย
ไอ้ฟังกู ตายเติมตายเติมลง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 กลางล่างลงล่างเลยลงล่างเลยตายเติมเลยตายเติมเลย ตายเติมเลยตายเติมเลย
ข้างล่างซิก้าอยู่
เต็มเลยข้างล่างครับ
เอามารวมหน้าบ้านมารวมหน้าบ้านมารวมหน้าบ้านมาไอ้ที่กำลังมันเลยสั่นเมื่อกี้นะคนใหม่
หน้าบ้าน
รวมหน้าบ้านมาเพื่อนรวมหน้าบ้านมาขออีกที ใครเอพีหมดบอกด้วย
คนโสดได้นะหน้าวาไม่มีไฟวอล
มา
ครับ โมลี่ภูมาใต้ตีนตรงจุดวาร์ปได้ไหมอะตอน
ภูมานะภูมานะเพื่อนนะภูมานะ
ภูมาที่พื้นก่อนอะ
เขาได้พี่แล้วเนี่ย16คนโสด
ไม่มีอะไรฟังนะ3 3 2 1เข้า3 2 1เข้า16คนโชดไป16คนโชดไปเซนที่วอลแล้วเซนที่วอลไว้
ซ้ายซ้ายไฟวอลซ้าย
ไปเดินมาเดินซ้ายทับมันทับมันเดินทับมาหากูเห็นฝัดกูเปล่าเห็นฝัดกูเปล่าเห็นฝัดกู เติมไม้เติมไม้เติมไม้เพื่อน
ฝูงชนเลยนะ
เติมไม้เติมไม้ซ้ายเหมือนเดิมยึดซ้ายไว้เพื่อนยึดซ้ายไว้
แตกแล้ว
แตกแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ยึดซ้ายยึดซ้ายยึดซ้ายเพื่อนยึดซ้ายมายึดซ้ายมาเคลียร์ไปเคลียร์ไปไฟวอลหน้าว้าไฟวอลหน้าว้าพี่กูหน่อยไฟวอลหน้าว้าพี่กูหน่อยแม่งเดินเข้าไฟวอลหน้าว้าไป
แนวแดงพวกเรา
ชาวลงซ้ายล่างชาวลงขวาล่างไปเพื่อนชาวลงขวาล่างไปชาวลงขวาล่างไป
แดงมันซ้ำอ่ะ
ยืนขวาลงมาตึกนึงขวามาหากูบ้านตรงธงหน่อยตรงธงขวาล่างไปตรงธงหน่อยเดินมา เคลียร์สวอตเด้มเคลียร์สวอตเด้มเคลียร์สวอตกูหน่อยเคลียร์สวอตลุมไว้เด้เออนั่นน่ะ ลุมไว้เด้ ลุมไว้เด้เบิ้ลไม้เบิ้ลไม้สวอตอ่ะ
แล้ว
เออนั่นน่ะมันซึมมามุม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 อะไรอ่ะ
เอาเลยเพื่อน
มาดาหมดไอ้เหี้ย
เบิ้ลไม้เบิ้ลไม้เบิ้ลไม้
เม็ดเม็ดเม็ดของเจ๊ เม็ดเม็ดมันฟดจงใจ
ไอ้คนที่ไล่ผมจะเห็นโอ้ย
ไปเติมมาเติมมา
เดียว
หมดอ่ะคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยเติมมา
เดียวไปหมด
เติมขวาล่างเติมมาขวาล่างเติมมาขวาล่างหากูเติมมาขวาล่างเพื่อนเติมมาขวาล่างเร็วเปลี่ยนลงมาขวาล่างเพื่อนตายเติมมาขวาล่าง
ภูมาเยอะในดงอ่ะภูมาเยอะเชื่อผม
ผมไม่มีมานาว
โอ้โหไอ้เหี้ยมันแบดกูทีเดียวหงายหมดเลยอ่ะ
ดาไปยิงดาไป
เย็นแม่หัว
ได้รวมหน้าบ้านอ่ะรวมหน้าบ้าน
รวมหน้าบ้านมารวมหน้าบ้านมาขออีกทีขออีกที
มันเก็บหมดแล้ว ปล่อยมันโซนเราค่อยโถมมันอ่ะ
เพื่อนฟังกูนะ
นั่ง
นั่งก่อน นั่งก่อนฟังนะระหว่างนั่งฟังง่ายๆฟังง่ายๆ damage ใส่ตัวตัวเดียวกัน นะ
ไอตัวนี้ก็
ไอ้เหี้ยตัวถึกเอาดิเอาดิ
ไม่ลงไว้
ไอ้เหี้ยไม่ลงเลย
ลงเลยครับ
เข้าแล้ว
ลงขวาล่างมาลงขวาล่างมาเวสายไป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 ยึดขวาล่างสุดไปยึดขวาล่างสุดเวสายไปขวาล่างสุดไปยึดขวาล่างสุดไปเวสายไปเวสายไปไล่ไปไล่ไปเพื่อนไล่ไป
ยิง
ไอ้กูตาย มาเดินมาเดินมา
ยี่อยู่โอ้ตาย
จี้ไปจี้ไป
ตาย
เดินมาตายเติมเพื่อนตายเติมตายเติม
ตายหมดแล้ว
ลงล่างมา ลงล่างมาลงล่างมา
ดิวดิววับดิววับดิววับ
เฮ้ยมั่วมันมั่วเราเว้ย
ไอ้เหี้ยกิวมั่วแม่งมั่วเลย
ไอ้เหี้ยมั่วของผมดื้อเลยสัตว์
มั่วมั่วเรา
กูมาขึ้นดงหน่อยเพื่อน
เหี้ยไม่เมม
แม่งเมมไอ้สัตว์ โฮลี่ไปโฮลี่ไปเน่า ไม่มีพีทไม่มีพีทโฮลี่มา ปล่อยวาร์ปคนเดียวพอ สายมาสายมาเพื่อนโอ้โห
เหี้ย
เขาดักหน้าวาร์ปนะเขาดักหน้าวาร์ปนะ
หกกันฟอสอีกจับทำเดียว
เออ
มีกิวหลังอ่ะกิวหลังกิวหลังว้าก็เข้ามาเลยมันรอเก็บอยู่
ว้ามาว้ามาว้าหน่อยดิวับ
วับวับ
ชื่อคุ้นๆวะ
กิวหลังว้าอ่ะกิวอะไรเนี่ย คนนี่คนนี่
มาเอาโพนี่นะเอาโพนี่นะเอาหลังวาร์ปก่อนนะเคลียร์หลังวาร์ปนะฮันชาวไปนะวิสาไอพีท
ผมมาได้ทีผมมาได้ที
มานะ3 2 1เข้าหมดเข้าหมดเข้าหมด ยืนเกิดเนี่ยยืนเกิดเนี่ยยืนเกิดเนี่ยเอาเลยยืนเกิดเนี่ยไปวอไปไปวอไป ไม่ต้องเดินนะฮันชาวไปพูมาขึ้น
เหี้ยเฮ้ยไหล
หมดไหมเราอะ
ไม่เราไม่หมดเราไม่หมดมันหมด
ต่อเลย
หมดแล้วพี่
บุกชัวต่อ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ชัวต่อชัวต่อ
ผมมาได้ตีนไว้
เราไม่หมดนะมันหมดแล้วนะ
เดินมาเดินมา ไอ้จุ้ยนี่มันจะขับรถกลับบ้านนานขนาดนี้ว่าไอ้นี่ก่อนก็ได้มั้ง ทำหนอกก่อนก็ได้มั้ง ดีวับดีวับน้อง
เบสไหนเบสเบิ้ลเบิ้ล
เบิ้ลไม้เบิ้ลไม้
ผมยืนไฟวอ
เปรี้ยวอยู่ในตั้งนานแล้วเดี๋ยวจะไม่ตายเนี่ย
ให้หน้าวา
เราเดินไปใน
นี่ขวาล่างคนนี้
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ล่างคนนี้ล่างว้าคนนี้ล่างว้า
โอ้โหลงขวาล่างมาเติมตายเติมลงขวาล่างใหม่เปลี่ยนตำแหน่งลงขวาล่างหาโพนี่ไป ตบโพนี่ก่อน
ครับแต่โพนี่เลย
ครับแต่โพนี่เดินตามเลยมันไปไหนเราไปนั่น station อยู่
หน้าหวานเนี่ยไม่กูไม่เห็นเดิน damage
อยู่หน้าวาร์ปไม่โดน damage เลย
เดี๋ยวดูใบคืนนะ
มันเพิ่งอัปเดตครับ
ไม่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้พี่
รับอัปเดตตอน4 โมงเย็นเนี่ย
ตาย
มาจ่อวาจ่อมา กูถามเจียมแล้ว3 3 2 1เขาหมด3 2 1เดินทิศซ้ายเลยเพื่อนทิศซ้ายมา
ผมมาเยอะผมมาเยอะ
ทิศซ้ายมากูมาขึ้นมาทิศซ้ายมาชาวไปชาวไปกูตายเติมมาเติมมา เติมมาเติมมา
ผู้ไฟวอลอะไรจังวะ
เดี๋ยวเอาวับไปเอาปั๊บ
เติมมาเติมมาไฟวอลหน้าวาไปไฟวอลหน้าวาฮันชาวหน้าวาไปสไนไออาเจ้าชาวหน้าวาไปก่อนเพื่อน
ไฟวอล
เออตายไฟวอลเดียวเลย
ยิงนะเนี่ย
เชื่อกูดีไฟวอล
เลดิกไม่ต้องไปนึกถึงเลดิกไม่ต้องไปนึกถึงเลยค่ะ
ไอ้มีมาอีทอยู่ข้างหลัง
ไม่แก่นะพี่จุ้ยเดี๋ยวมัน
กูนะ3 2 1ลงขวาล่างไป16คนโฉดไปคนโฉดไปคนโฉดไปเคลียร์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 ไป เคลียร์ไปชาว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 ไปฟอส
มาไว้อะโคมาไว้ไม่ต้องทำอะไร
พูม่าไว้พูม่าไว้
วัด
โหเฮียมันชาวสวนน่ะ2 1เข้าหมดเลยเข้าไปขึ้นซ้ายบนนะเดินซ้ายสุดเดินซ้ายสุดก่อนเดินซ้ายสุดเดินซ้ายสุดซ้ายสุดเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วซ้ายสุดขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเดินไล่ขึ้นไปเพื่อนไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปไฟวอลขึ้นไปไฟวอลขึ้นไปเพื่อนไฟวอลขึ้นไป
พูม่าเยอะพูม่าเยอะพูม่าเยอะ
ไม่ดงรัวฟังกูนะ3 2เดินเดินเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นบนหากูเดินขึ้นบนหากูเดินมา
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
ล่วงไปแล้ว
ขึ้นมา
เติมไว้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 
มัน
ชาวไปชาวไปเคลียร์ในดงหน่อยจริงๆเราต้องมีเบียร์เคลียร์ดงนะชาวไปชาวไปเพื่อนชาวไป
พูม่าพูม่าเอ้ยอันเตอร์มันตายอันเตอร์มันตายโอ้ย
ไปนัวในดงเลยซ้ายบน
ขึ้นมาเดินขึ้นซ้ายบนมาขึ้นฟังกูนะขึ้นซ้ายบนนะซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนถึงกูเปล่าซ้ายบนมาเคลียร์ไปเคลียร์ไป
หน้าไว้หน้าไว้หน้าไว้
เร็วเปลี่ยนมาเลยไม่ต้องวางแล้วเอ๋ไม่ต้องวางแล้ว